สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์มารีวิววิดีโอสั้นค่ะ มาเบิ่งอั่นประเทศอั่นสเปนค่ะ เกาะกรังคานาเรียค่ะพี่น้อง เขาเจ้าปลูกบ้านพักบ้านอาศัยอยู่นำหุบเขานำภูเขาค่ะพี่น้อง เจ้าปลูกข้างภูเขาขึ้นไปเลย แล้วก็ริมทะเลเป็นเกาะที่สวยงามพี่น้อง เป็นภาพเป็นวิว มีแต่ภูเขาหินจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีทะเลล้อมรอบคือสวยงามมากค่ะ เป็นอีหยังที่ว่าสวยงามมาก เขาเจ้าสิปลูกบ้านปลูกหยังสิสิอยู่นำข้างเขา เขาเจ้าสิปลูกขึ้นไปได้พี่น้อง ความคิดเขาเจ้าดีดีค่ะพี่น้อง เอามารีวิวให้ภาพให้วิวให้เบิ่งพี่น้อง ธรรมชาติบรรยากาศของมนุษย์เฮาคนเฮาค่ะพี่น้อง เขาเจ้าอยู่จั่งใดเฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าก็มีความสามารถ คนเฮานี่เป็นมนุษย์ที่สุดยอดที่สุดเลยแหละพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็เลยเอามาให้เบิ่งให้ชมค่ะ ภาพสวยๆงามๆจ้า